ไม่นานก็เช้า
ไม่นั่งกับฉัน
ค่ำคืนเหน็บหนาวฉันไว
จำมือฉันไว้
้ ทะเลสีดำ
และสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
จะทำได้ไหม
กอดฉันไว้เธอ
ก็ฉันไว้ใจ
ทะเลสีดำ
ทะเลสีดำ
ไม่มีแสงไฟ
ไม่มีแสงไฟ
มองไม่เห็นทาง
มองไม่เห็นทาง
จะกลัวหรือไม
จะกลัวหรือไม่
่ ได้ยินเสียงเธอ
ได้ยินเสียงเธอ
จะกลัวอะไร
จะกลัวไหม
จับมือฉันไว
จะไม่ฉันไหม
้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ทำให้ฉันเธอได้ถึง
ก็อุ่นใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธออาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกลยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไปเธอแน่ใจฉันแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ดำดำดำ
ไม่นานก็เช้า
ฉัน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 
ค่ำคืนเหน็บหนา
นะ
วจับมือฉันไว
Why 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 why
้ ทะเลสีดำ
ดำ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 
ไม่ต้องหวั่นไหว
Why why why
จะทำฉันไร
why
กอดฉันไว้เธอ
Yeah!
ว้าวเก่งจังเลย
Charlie Charlie, you why why everything เก่งมาก
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
อืม นอนไม่หลับ
Why why all เก่งมาก
ก็ชาลีนอนไม่หลับตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ พอชาลีนอนไม่หลับสิบกว่าขวบ ชาลีก็เลย
อืม
ระหว่างที่ก่อนไปทำงานที่เรานอนไม่หลับก็เลยเอาเครื่องดนตรีมาฝึกเรื่อย
You very very smart.
ๆ ขอบคุณครับ
อืม
ก็เลยฝึกกีตาร์
ตา
กีตาร์เนี่ยผมตอนที่ฝึกเนี่ยผมจะฝึกกีตาร์ช่วงประมาณ
อืมอืม
สองทุ่ม
สองทุ่ม
สองทุ่มฝึกกีตาร์ แล้วก็พอมันเริ่มเจ็บนิ้วก็สามทุ่มไปฝึกฮาร์โมนิก้า พอสี่ทุ่มก็ไปฝึกเปียโน
อืมว้าว
ห้าทุ่มก็ไปฝึกเชลโล
very very เก่งมาก
แล้วก็เบื่อก็เที่ยงคืนฝึกไวโอลิน ตีหนึ่งฝึก
อืมอืมอืม
ดับเบิลเบสตีสองฝึกวิโอลา
อืม อืม อืม
ตีสามเป่าขลุ่ย ตีสี่ก็เป่าแซกโฟนแทน
ว้าว
อืม
เก่งมาก
แล้วก็ตีห้าก็มาเล่นเครื่องดนตรีไทยแทน
อืม
อ๋อวันหนึ่งเล่นอยู่ประมาณสองร้อยเครื่องดนตรี
อื
อืม
มส่งร้อย
yes every day every night try
ว้าว
music
ว้าว
อืม
You actor and singer, sing, singer,
อืม
singer, and you
yes วิ่ง วิ่งราว
you all uh, guitar, violin, viola, harmonica, or piano.
อืม อืม
Wow,
and วิ่งราว
why
วิ่งราว
wing now?
yes วิ่งราว
Wing now. Wow,
อืม
you good. I first you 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 uh I'm first first time
อืม
you เก่งมากเก่งมาก it very more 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 I I I don't speak I don't speak
No, I can't
more เก่งมาก
understand.
<clears throat> You understand เก่งมาก
We
very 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 เก่งมาก
yes
person only only first time you
we are same.
you very smart.
You same. You good. Piano. You good food.
I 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 can't I can't but uh um mm,
ผมรู้ว่าคุณเก่ง มาก
you give to you give to piano.
ผมเนี่ยผ่านการสอนเด็กมานับร้อยคนนะครับ ผมแค่เห็นการวางมือของเขานะครับ you อะ number one piano
I'm just uh, I'm
การที่นิ้วของ you ไม่ยกเวลาที่นิ้วของคุณเลื่อนบนคีย์เปียโนหกสิบกว่าคีย์เนี่ย นิ้วของคุณไม่ยกขึ้นเลยเนี่ย ผมรู้เลยว่า
you mm,
คุณน่ะเคยเรียนเปียโนแล้วก็คุณคุณสามารถอ่านโน้ตได้แน่นอน เพราะว่าการวางมือของคุณสองมือการไล่ ผมรู้เลยว่าจริงๆคุณเป็นคนที่เก่งเปียโนมาก แต่ คุณยังไม่ได้ปล่อยศักยภาพนั้นออกมา
mm, mm, mm.
เก่งมาก แต่กีตาร์คุณเล่นไม่เป็นจริงๆ
I
ผมรู้
I want uh, uh piano uh, but I can I can my belai but oh, only only you give to me piano.
อืม อืม
I I want to try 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 only for you and my ทุกคน
yes ขอบคุณครับ you you try for เพื่อนๆพอละ you โชว์ไปเลย
เพื่อนเพื่อน
เดี๋ยววันหนึ่งคุณก็โชว์เต็มเหนียว
อืม
แม่แค่การวางนิ้วของคุณเนี่ยผมอะดูเด็ก
อืม
เป็นตั้งแต่อนุบาลจนถึงเด็กโต
อืม
นิ้วของคุณที่ผมย้ำเนี่ย your เนี่ย your ring finger อะ <laughs> นิ้วของคุณมันไม่ยกเงี้ยแบบที่ผมบอกอะถ้าเป็นเด็กไม่เคยเล่นอะนิ้วมันจะยกแบบนี้นะครับ
Pink
แล้วเวลายกมันจะยก
you can
แล้วจะไม่สามารถไล่ตึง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 ได้
อืม
บางคนเนี่ยฝึกเป็นเดือนเป็นปีนะครับ นิ้วคุณมันวางอย่างนี้ แล้วมันไม่ยกมันเลื่อนอยู่ครบทุกคีย์บนคีย์บอร์ดเปียโน คุณเนี่ย number one
Home.
อยู่ที่คุณจะปล่อยศักยภาพมาเมื่อไหร่ เหมือนการเต้นของคุณอะคุณค่อยๆ ปล่อยการเต้นออกมา แต่ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณอะ
Mm.
number one you อะ dance dancing number one in the world
No. Dancing, I, I dancing. Uh, So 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 uh, only so so because because I want to teach. I want to uh, every day every day I want to try try try.
อืม อืม You เป็น you everyday try because you want เป็น teacher อะ teacher for Charlie อะ
Yes,
อ่า for เด็กๆ น่ารักน่ารัก
I teaching you. I teaching you.
อืม You go open โรงเรียนที่ in Thailand เนี่ย
Mm,
เข้าใจ
no.
open
Open
โรงเรียน
Longyang.
in Thailand.
Ah, ah, I can.
Yes, you can.
Mm, where? Thailand?
Here, here's Thailand.
Try.
อืม try นั่งกันเหมือนคนอมทุกข์เลย แสงก็ให้ Hey, we go bar.
Ah,
We go bar and we อ่ะ
Igoba?
num ชาลีอ่ะ number one acting, you อ่ะ number two acting. We go bar and we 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 acting same แบบ you แบบ go party and I boy. Hey กามิน โอเค we go bar โอเค
<laughs> Okay.
ไป we go bar เลย
Now?
Yes, we go bar
Okay.
อ่ะบ้านฉันมีกระต๊อบแล้วบ้านฉันก็มีบาร์ด้วยไปบ้านพี่มีบาร์นะ
Okay.